สวัสดีครับ พี่น้องท่านที่มีใจรักในการปลูกเห็ด เพาะเลี้ยงเห็ดไม่ว่าจะเป็น เห็ดโคนน้อย เห็ดฮังการี เห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดนางรมเทา เห็ดขอนดำขอนขาว และเห็ดเป่าฮื้อ โดยเฉพาะท่านที่สั่งซื้อก้อนเชื้อเห็ดจากฟาร์มเห็ดโพธิ์ศรีตำบลงิ้วด่อนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ หลังจากที่ท่านสั่งซื้อก้อนเห็ดจากฟาร์มเห็ดของเราแล้ว เราจะไม่ทอดทิ้งท่าน ทางฟาร์มของเรามีทีมงานคอยดูแลและบริการหลังการขายครับ ในคลิปนี้ ครั้งนี้เราไป
อ๋อดอกคือเป็นอันนี้
ดูแล
มันน่าสิฮ้อนตอนที่มันออกมันก็ฮ้อน
และให้ความรู้ เพิ่มเติมเติมเต็ม
นั่นปะคะ
อ๋อแต่ออกเต็มเลยเนาะ
ออกเต็ม
ออกคัก
ให้กับ
เลย
ขนาดเลย
น้องๆนะครับ มือใหม่หัดขับ
ถุงชุดเก่าเขามีอยู่ปะฮะ
ที่บ้านส่งเต่า
มีจ้ะ
เดี๋ยวเขา
แม่เอาถุงสุด
ตำบลนาเพียงอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครครับ
เอาใส่ถุง มันฮ้อนมันจะเลยใหม่แบบนี้ถ้าหากว่ามันออกมาแบบ
มันต้องซื้อแห้งๆหน่อยหนูว่า
ช่วง ช่วงที่มันแบบ ออกดีๆอะค่ะมันสีคือนางรมเทาเลยแต่มันสีขาวแค่นั้นเอง
นางลม
มีตะกร้าพอเก็บไว้ชิมเผื่อติดใจ <laughs> เอาไว้เห็ดยำ
จ้ะ
ถ้าหากว่าเป็นอันเนี่ยค่ะอันนี้เกือบสมบูรณ์นี่ค่ะ มันสิคือนางรมเทาเลยถ้ามันสมบูรณ์นะ
แต่ว่านางฟ้ามันงามอีดี
ค่ะ
งามแบบงามแพงที่ตัวนี้หนูเปิดตอนสุดท้าย
อืม งาม แต่อันนี้อยากเงยหน้านะคะถ้ามันเงยหน้าแบบนี้เวลาเขาหดน้ำเนี่ย แม่เนี่ยแบบนี้เงยหน้าหมดเลยเนี่ย
หนูยังว่าอยู่ ต้องหนูอยากให้
ขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน โชคดี รวยรวยปังปังจากฟาร์มเห็ดโพธิ์ศรีตำบลงิ้วด่อนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ